ครับกับสวัสดี FC ของเซียนนาดีรอบวันที่ 28 นะครับรอบวันที่ 28 ขณะนี้เวลา ทุ่มครึ่งนะครับทุ่มครึ่ง กับผมเซียนนาดีกับมือนี้กับเลี้ยงพระแม่ธรณีนะครับ ถวาย ผ้าหวานนะครับถวายผ้าหวานหลอกน้ำหวานขันหา คำหมากคำพูเด้อครับเด้อหลังจากหวยเล่าเฮา เขารอบที่แล้วนะครับเขา80นะครับ เลขล่างกะ เซียนนาดีกะมา บาเพิ่นไว้ก็มาปงเพิ่นนะครับ ปงเพิ่นไว้แล้วนะครับก็ขอหวย รัฐบาลไทยต่อครับก็จุดธูปไว้แล้วก็ จุดธูปไว้ขอ พระแม่ธรณีเด้อครับเด้อ คุยกันไปครับเบิ่ง บรรยากาศย่ำกลางคืนนะครับเด้ออยู่บ้านเซียนนาดีนะครับ เพราะว่า ขอรัฐบาลไทยต่อครับ นี่ครับ ไฟอยู่หน้า ศาลเพิ่นนะครับหน้าศาลพระแม่ธรณีครับจุดไว้อยู่ นี่ครับ แล้วก็ ขอจุดธูปขอเพิ่นต่อครับ แต่งขันหาคำหมากคำพูขอเพิ่นต่อครับ ขอโชคขอลาภต่อให้พี่ให้น้อง FC เฮาทุกคนทุกท่านเด้อครับเด้อ รอบรัฐบาลไทยเด้อครับเด้อ ครับอยู่นี่เคยแตก3ตัวเด้อครับเด้อขอ พระแม่ธรณีแต่ว่ามันเป็นตัวโต๊ดนะครับ เป็นตัวโต๊ดเขาเลขโต๊ดนะครับ กะเซียนนาดีกะจำได้พ่อคร่าวๆครับเพราะว่า รอบนั้นเซียนนาดีกะ เขาครับ3ตัวตรงโอ้3ตัวโต๊ดนะครับบ่แม่น3ตัวตรงครับ แต่ก็ไปซื้อหวย ลอตเตอรี่ไว้ก็เลยบ่ถูกครับเพราะว่ามันเป็นตัว สลับกันครับแต่ว่าภายใน3ตัวนั้นเขาหมดทุกตัวครับ ครับรอบนี้เฮาก็จังค่อยไปติดตามไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อครับเด้อ ก็รอให้ ธูปไหม้เบิดกันครับจังค่อยเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันครับ ครับรอบนี้คืนนี้รุ่นหวย ลาวพัฒนาพร้อมนะครับเด้อ เอารุ่นหวยลาวพัฒนาพร้อมเพราะว่า ตัวเลขนะครับของเซียนนาดีก็เอา ไปไว้ฐานพระแม่ธรณีให้เพิ่น เต็งไว้เหยียบไว้ให้อยู่นะครับให้เพิ่นเหยียบไว้ให้อยู่ ของรอบที่แล้วก็อยู่เองติ่งนะครับ FC กินข้าวแลงหรือยังเนาะครับ คุณตาคุณยาย ทาง หนองคายครับทาง บ้านผมก็จำชื่อบ่ได้ครับ คุณแม่ลาตีครับ คุณแม่ลาตีกินข้าวแลงหรือยังเนาะ ครับแล้วก็คุณ FC หลายนะครับบ่ว่าสิเป็นทาง ไต้หวันเกาหลีนะครับ FC ก็รอคอยกันทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับตัวเลข มื้อนี้เพิ่นได้รับผ้าหวานแล้วเพิ่นก็สิให้โชคให้ลาภเฮาเด้อครับเด้อ เฮามันบูชาเพิ่นเพิ่นก็ให้ครับเพราะว่าของเซียนนาดีสิ ฝากไว้กับพระแม่ธรณีเท่านั้นนะครับสำหรับตัวเลขของเซียนนาดีครับ ครับ FC ท่านใดอยากทำตามหรือว่าอยากกราบไหว้บูชาเพิ่นกราบได้เด้อครับเด้อ ชาวโลกเฮากราบพระแม่ธรณีเบิดทุกคนนะครับเพราะว่า ขึ้นอยู่กับเฮาสิเฮ็ดแบบใด นะครับ ส่วนเซียนนาดีก็เฮ็ดอยู่ลักษณะนี้มาแต่โดนแล้วเด้อครับเด้อ ไหว้เพิ่นเฮาขอพรเพิ่นเฮาก็ประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนงบประมาณที่เซียนนาดีได้เฮ็ดได้สร้างไว้ฐานพระแม่ธรณีเรียบร้อยแล้วเด้อครับยังแต่องค์พระแม่ธรณีครับ งบประมาณก็เบิด ลงทุนไปเทิงค่าสร้างอุปกรณ์ต่างๆก็ 50,000นะครับ50,000กว่าครับเซียนนาดีก็ เอาเงินพี่เงินน้องที่โอนมาให้ครับมาร่วมสร้างกับเงินของเซียนนาดีเด้อครับเด้อ สร้างสำเร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็ สิมีโชคมีลาภไปนำกันครับสำหรับตัวเลข บ่ว่าสิเป็นเลขลาวเลขรัฐบาลไทยเด้อครับเด้อ ขอบุญญาบารมีองค์พระแม่ธรณีคุ้มครอง เซียนนาดี ทุกคู่ทุกคนนะครับสำหรับ การเดินทางบ่ว่าเฮาสิไปไสมาไสขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็คือองค์พระแม่ธรณีเฮาขอเพิ่นเพิ่นก็ประทานโชคประทานลาภให้เฮาเด้อครับ เฮาก็มาเริ่มต้นใหม่ครับเพราะว่า ปัจจัยเฮาที่สร้างพระแม่ธรณีก็หลักหกนะครับหลักหก ต้นๆนะครับ ก็สิเริ่มไปตั้งแต่งวดนี้แหละครับ ถ้า FC ร่วมทำบุญเข้ามาเซียนนาดีก็จะเก็บไว้ก็จะ เขียนบันทึกรายชื่อไว้ให้ทุกคนหลังจาก เสร็จสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเซียนนาดีก็จะ นำรายชื่อทุกคนทุกท่านที่โอนเงินมาร่วมทำบุญ จะสลักไว้ตรงที่ ฐานพระแม่ธรณีทุกคนนะครับเด้อจะสลักชื่อไว้ฐานพระแม่ธรณีทุกคนครับ ครับสลักใส่หินศิลาไว้ครับ ใส่ป้ายหินอ่อนไว้ครับเป็นตัวหนังสือ เรียงไว้กันทุกคนเด้อครับเด้อสำหรับ FC ท่านใดอยากทำบุญรอบนี้นะครับ บ่ว่าที่เป็นเริ่มมาตั้งแต่ฐาน องค์พระแม่ธรณีเด้อครับเด้อ จนกระทั่ง องค์ รอองค์พระแม่ธรณีแล้วครับ ก็จะมีส่วนร่วมนำกันสู่คู่สู่คนครับสำหรับรายชื่อเซียนนาดีก็จะติดไว้ ไปสลักชื่อใส่หินอ่อนเอามาติดไว้ ให้พี่ให้น้องหรือว่า FC ท่านใดเคยทำบุญแล้วอาจจะ มาพบมาพ้อรายชื่อเจ้าของมากราบไหว้บูชาขอพรก็ได้เด้อครับเด้อ รอบนี้เฮาก็บรรยายไปซื่อๆครับก็รอเบิ่งตัวเลขธูปเด้อครับเด้อเลขธูปองค์พระแม่ธรณี หลังจากนี้แล้วเฮาก็ไปลุ้นหวยลาวนำกันครับรอบ สองทุ่มครึ่ง ครับ สองทุ่มครึ่ง ลุ้นหวยลาวก็ขอให้ปังๆไปกันทุกคนนะครับเด้อให้โชคให้มันกันไปทุกคน เดี๋ยวผมสิซูมเข้ามาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมไปนำกันครับ อยู่หน้าบ้านของเซียนนาดีเด้อครับเด้อ ครับที่ซูมเข้ามาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมไปนำกันครับ สุดแล้วครับซูมได้แค่นี้เด้อครับเด้อ หรือว่า FC ท่านใดที่เห็นแล้ว ก็ขอพรไปนำกันเลยเด้อครับเด้อขอพรองค์พระแม่ธรณี ท่านใดที่ยังบ่ทันได้กราบไหว้เพิ่นก็ขอพรเพิ่น สำหรับโชคลาภเพิ่นรู้แจ้งเห็นจริงครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เซียนนาดีนับถือเพิ่นอย่างคักเด้อครับเด้อ นับถือกราบไหว้บูชาเพิ่น ครับเดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งเลขธูปนำกันนะครับเด้อสงสัย เลขธูปสิไหม้หมดแล้วล่ะเฮาก็ต้องค่อยย่างไปเบิ่งนำกันครับ ไปชมนำกันเด้อครับเด้อ ครับบรรยากาศยามแลงบ้านเซียนนาดีเด้อครับ เทิงสตูดิโอทำงานก็อยู่นี่ครับ เวลา หมู่พวกเพิ่นเดินทางมาเฮ็ดคลิปมาขอ ตัวเลขก็เดินทางมาอยู่นี่กันทุกคนนะครับ มากินข้าวซุมกันอยู่นี่ประจำครับ ครับสำหรับเลขธูปเด้อครับเด้อ 517เด้อครับเด้อ หรืออาจจะเป็น513ก็ได้นะครับสำหรับตัวเลขธูปรอบนี้ครับ แต่เซียนนาดีเห็นเป็น517นะครับ ข้างล่างก็เห็นบ่สุดครับก็เห็นครึ่งเดียวอาจจะเป็นเลข3หรือว่าเลข7ก็ได้นะครับ แต่ว่าเซียนนาดีเบิ่งแล้วสังเกตเบิ่งแล้วก็คือเลข7ครับ ครับนี่องค์พระแม่ธรณีที่เซียนนาดีกราบไหว้บูชาอยู่เป็นประจำครับ ครับเฮาก็แต่งคำหมากคำพูบุหรี่นะครับ ครับคำหมากคำพูมีกล้วยของหวานเท่านั้นเด้อครับเด้อ <coughs> เอาเฉพาะที่เฮาหาได้แบบ <coughs> ครับแบบ ด่วนๆก็ได้นะครับขอแต่ว่าให้ครบทุกอย่าง ครับส่วนอาหารคาวบ่ต้องนะครับมีแต่ของหวานเท่านั้นที่มาปลงพระแม่ธรณีครับ ครับก็ให้ FC เฮาแคปหน้าจอไว้อีกรอบนึงครับสำหรับเลขธูป 51ตรงๆรัฐบาลไทยครับ อันนี้ขอเป็นหวยรัฐบาลไทยนะครับเด้อ ขอหวยรัฐบาลไทยก็ ท้ายคลิปนี้เซียนนาดีก็ขออวยพรให้ FC ทุกผู้ทุกคนนะครับ ก็ ให้โชคโชคปังๆในรอบ สองทุ่มครึ่งนะครับหวยลาวพัฒนาแล้วก็ ต่องวดก็คือขอหวยรัฐบาลไทยต่องวดเลยนะครับ ครับ517นะครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปลงใส่กระดาษ A4 ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับเด้อ ครับ ก็มาเบิ่งไปนำกันครับวันที่1นะครับ รัฐบาลไทยเด้อนี่เด้อ1กค2566 2566 จุดธูป ขอพระแม่ธรณี ธรณี ครับจุดธูปขอพระแม่ธรณีครับ รัฐบาลไทย 517ครับ FC เฮาโศกๆปังๆไปเด้อครับรอบนี้ ครับสุดงบหน่อยเด้อครับเด้อ สุดงบหน่อยเลขรัฐบาลไทยนะครับ ครับเว้นได้นะครับ6ประตูนะครับ517นะครับจุดธูปขอองค์พระแม่ธรณีครับ ครับก็เฮ็ด FC เฮาแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อครับแคปหน้าจอไว้ รัฐบาลไทยครับเซียนนาดีจุดธูปอยู่หน้าบ้านเด้อครับหลังจาก <coughs> ปงผ้าหวานเพิ่นแล้วครับก็มาขอเพิ่นต่อ ปงผ้าหวานเพิ่นแล้วก็ขอให้ FC เฮาได้โชคหมันไปกับเลขลาวแล้วก็ขอรัฐบาลไทยต่อเด้อครับเด้อ ชุดนี้จับคู่ได้นะครับจับคู่ก็คือมีอยู่6คู่นะครับก็คือ51 57แล้วก็71นะครับ <coughs> ครับเดี๋ยวผมจะจับคู่ให้พร้อมนะครับ จับคู่ จับคู่ 51 17 แล้วก็57ครับ มันจะเป็นเลข6ประตูนะครับ มีอยู่แค่นี้ครับบ่เปลืองงบนะครับเด้อ ไม่เปลืองงบนะครับ ครับบัดนี้เฮา ก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อบัดนี้ ครับ ให้ FC แคปหน้าจออีกรอบนึงครับ ครับคลิปนี้ก็เซียนนาดีก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านสุขๆมันๆไปในรอบวันที่1กรกฎาคม 2566นะครับเรียกจุดธูปขอองค์พระแม่ธรณีครับ517จับคู่51 17 57ครับก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขๆปังๆไปทุกคนครับสวัสดีครับ